TikTok Shop นี่โตเร็วแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซขนาดยักษ์ใหญ่นี้ มันมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาแงะดูไส้ในของมันกันครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากคำถามง่ายๆ ของผู้ใช้งานคนหนึ่งเลยครับ ที่ถามว่า TikTok ใช้ SQL กับ EDR อะไร ใครจะไปคิดล่ะครับว่าคำถามสั้นๆ แค่นี้ จะพาเราดำดิ่งไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ทั้งเรื่องข้อมูลมหาศาล และก็ระบบความปลอดภัยระดับโลกเลยทีเดียว และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการตีความคำถามกันใหม่ก่อน จากนั้นไปดูหัวใจสำคัญอย่าง Engine Algorithm แล้วเจาะลึกเข้าไปในโรงงานข้อมูล ไปดูเครื่องมือของฝั่งผู้ขาย ดูว่าเขาสร้างป้อมปราการข้อมูลกันยังไง และสุดท้ายเราจะมาปิดท้ายกันด้วยสมการแห่งความไว้วางใจที่ซับซ้อนน่าดูเลยครับ เอาล่ะครับ ส่วนแรกเรามาเริ่มกันที่คำถามที่ดูเผินๆเหมือนจะง่าย แต่จริงๆ แล้วเนี่ยซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย คือถ้าเราอยากจะเข้าใจ TikTok ให้ถึงแก่นจริง ๆ นะครับ เราต้องมองให้กว้างกว่าแค่ชื่อโปรแกรม เวลาเราพูดถึง SQL ของ TikTok เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่ภาษาคอมพิวเตอร์นะ แต่มันคือทั้งระบบนิเวศการวิเคราะห์ข้อมูลเลย ที่จัดการข้อมูล e-commerce มหาศาล ส่วน EDR ก็เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่โปรแกรมกันไวรัสธรรมดาธรรมดา แต่มันคือกรอบการทำงานด้านความปลอดภัยของทั้งระบบ ที่คอยปกป้องข้อมูลของเราทุกคนอยู่เบื้องหลัง มาถึงส่วนที่ 2 ครับ เรามาดูกันว่าหัวใจที่ขับเคลื่อนทุกอย่าง หรือที่เราเรียกว่า Engine Algorithm เนี่ย มันเป็นตัวกำหนดทิศทางเทคโนโลยีทั้งหมดของ TikTok ได้ยังไง คือถ้าเราพูดถึง e-commerce ใช่ไหมครับ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงก็คงเป็น Amazon ที่เราตั้งใจเข้าไปค้นหาของที่เราอยากได้ แต่ TikTok เนี่ยคนเล่นคนละเกมกันเลยครับ ที่นี่ไม่ใช่การค้นหาแต่เป็นการค้นพบ คือแพลตฟอร์มจะดันสินค้ามาให้เราเห็นเองเลยผ่าน Feed for You เพราะเขาเชื่อว่าคอนเทนต์นี่แหละคือตัวสร้างยอดขาย และนี่ก็คือเหตุผลสำคัญเลยครับว่าทำไมสถาปัตยกรรมเบื้องหลังมันถึงต้องประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์แล้วก็ต้องเร็วแบบสุดๆด้วย โอเคครับ ในส่วนที่ 3 นี้เราจะพาไปทัวร์โรงงานข้อมูลกัน เพื่อจะไปดูว่าฝั่ง SQL หรือระบบข้อมูลเบื้องหลังของเขาเนี่ย หน้าตาและการทำงานมันเป็นยังไง ต้องบอกว่าเบื้องหลังของ ByteDance เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ฐานข้อมูลแค่ตัวเดียวนะครับ มันเหมือนกับว่าเขามีกล่องเครื่องมือใบใหญ่ ที่มีเครื่องมือหลายชนิดมากๆสำหรับงานที่แตกต่างกันออกไป และพระเอกในกล่องนี้เลยก็คือ Apache Doris ครับ ว่ากันง่ายๆ มันคือคลังข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ทำงานแบบขนาน ซึ่งความเจ๋งของมันก็คือ มันทำให้การวิเคราะห์อะไรที่ซับซ้อนมากๆ อย่างการดูพฤติกรรมผู้ใช้เนี่ยสามารถให้ผลลัพธ์กลับมาได้ในเวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ทันทีที่ใครสักคนกดคลิก กดไลค์หรือซื้อของ action นั้นจะถูกบันทึก แล้วส่งปื๊ดผ่านท่อที่ชื่อว่า Apache Kafka แล้วทันใดนั้นเอง Apache Flink ก็จะพุ่งเข้ามาประมวลผลข้อมูลดิบๆ นั้นทันทีเลย เพื่ออะไร ก็เพื่อเอาไปอัปเดตโมเดลแนะนำสินค้า ซึ่งจะไปเปลี่ยนหน้า Feed for You ของคนนั้นๆ แทบจะในพริบตา มันเป็นวงจรที่หมุนเร็วมากๆ และเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เอาล่ะ พอมีข้อมูลมหาศาลอยู่ในมือแล้วคำถามต่อมาก็คือ TikTok จัดโครงสร้างข้อมูลพวกนี้ยังไง เพื่อช่วยผู้ขายทำงานได้ง่ายขึ้น เราไปดูกันในส่วนที่ 4 ครับ
หัวใจของ TikTok Shop จริง ๆ แล้วคือโครงสร้างข้อมูลที่เขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลยครับ ลองไล่ดูกันนะ มันจะเริ่มจากผู้ขาย ซึ่งผู้ขายคนหนึ่งเนี่ยสามารถมีได้หลายร้านค้า แล้วในแต่ละร้านก็มีสินค้าได้หลายชิ้น แต่ละสินค้าก็ยังมีตัวเลือกย่อยๆ อีก เช่น สีหรือขนาดที่เราเรียกว่า SKU ซึ่งไอ้เจ้า SKU นี่แหละที่จะไปผูกกับคำสั่งซื้อ และสุดท้ายก็ยังมีพันธมิตร หรือพวกครีเอเตอร์ที่มาช่วยโปรโมทสินค้า เห็นไหมครับว่าโครงสร้างที่มันเป็นระเบียบแบบนี้แหละที่ทำให้ทั้งระบบมันทำงานด้วยกันได้แบบไม่มีสะดุดเลย
แล้วพอมีคนสั่งซื้อของเส้นทางของออเดอร์นั้นมันเป็นยังไง มันเริ่มจากสถานะแรกเลยคือ ยังไม่จ่าย คือตอนที่เรากดสั่งซื้อ พอกดจ่ายเงินปุ๊บ สถานะจะเปลี่ยนเป็นพักรอ อันนี้คือเขาให้เวลาเราเปลี่ยนใจได้นิดหน่อย พอหมดช่วงเวลานั้น มันก็จะกลายเป็นรอจัดส่ง แล้วพอของออกจากร้านก็จะเป็นกำลังขนส่ง และสุดท้ายเมื่อของถึงมือเรา การเดินทางก็สิ้นสุดที่จัดส่งสำเร็จครับ มาถึงส่วนที่ 5 กันแล้วครับ ทีนี้เราจะพลิกมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือฝั่ง EDR หรือการสร้างป้อมปราการเพื่อความปลอดภัยของข้อมูล เรื่องนี้สำคัญมากครับ คือเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าแพลตฟอร์มข้อมูลระดับโลกเนี่ยมักจะโดนตรวจสอบอย่างเข้มข้นอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องการเข้าถึงข้อมูล และประเด็นที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ ซึ่งนี่คือบริบทที่สำคัญมากๆสำหรับเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันในส่วนนี้เลย มันเคยมีรายงานที่หลุดออกมาครับ ซึ่งในนั้นอ้างว่าพนักงานของ ByteDance ในประเทศจีนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้งานในสหรัฐได้ ซึ่งแน่นอนว่าข้อกล่าวหานี้ก็ได้กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญ ที่ทำให้เกิดโครงการด้านความปลอดภัยขนาดใหญ่ขึ้นมา และนั่นแหละครับ คือจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า Project Texas มันคือโครงการกำกับดูแลข้อมูลที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับข้อกังวลนี้โดยเฉพาะเลย เป้าหมายหลักของมันว่ากันง่าย ๆ ก็คือ การแยกข้อมูลของผู้ใช้ในสหรัฐอเมริกาที่ต้องปกป้องเนี่ยไปเก็บไว้บน Oracle Cloud ซึ่งตั้งอยู่ในสหรัฐเท่านั้น หัวใจสำคัญของ Project Texas ก็คือ เขาตั้งบริษัทลูกขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ชื่อว่า TikTok US Data Security หรือ USDS ซึ่งความหมายของมันก็คือการเข้าถึงข้อมูลสำคัญทั้งหมด จะถูกควบคุมและตรวจสอบโดยบุคลากรของ USDS กับ Oracle เท่านั้น นี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ จากเดิมที่เน้นใช้แค่เทคโนโลยีมาป้องกัน เปลี่ยนมาเป็นโมเดลที่เน้นการกำกับดูแลและทำตามกฎระเบียบเป็นหลัก เอาละครับ และในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่คุยกันมา มาประกอบร่างเข้าด้วยกัน ในสิ่งที่เรียกว่า สมการแห่งความไว้วางใจครับ
ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่เราได้เห็นก็คือ ไอ้เจ้า engine ข้อมูลที่ทรงพลัง กับป้อมปราการความปลอดภัยที่แข็งแกร่งของ TikTok เนี่ยมันคือ 2 ด้านของเหรียญเดียวกันเลยครับ ทั้ง 2 อย่างนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือเพื่อรองรับโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Social Commerce ที่ทุกอย่างมันต้องเร็วมาก
และนี่ก็คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของ TikTok เลยครับ มันคือการสร้างสมดุลระหว่าง Engine แห่งการเติบโต ซึ่งก็คืออัลกอริทึมที่คอยขับเคลื่อนยอดขาย กับอีกด้านหนึ่งคือภารกิจในการสร้างความไว้วางใจ ซึ่งก็คือเสียงเรียกร้องจากสังคมและภาครัฐ ที่อยากเห็นความโปร่งใสและความปลอดภัยของข้อมูล
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึมแบบนี้ อะไรกันแน่คือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ในการสร้างและรักษาความไว้วางใจของผู้ใช้งานเอาไว้ให้ได้